ก็เมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ไปเกาะกระดานค่ะผู้ฟังคือ คือลงพื้นที่เนี่ยสองเรื่องนะไปที่เกาะกระดานแล้วก็ไปดูเรื่องของการจัดเก็บรายได้เพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้ใช้ระบบ e-ticket นะคุณผู้ฟังคะ e-ticket ก็คือซื้อตั๋วทางออนไลน์ซื้อตั๋วก่อนก่อนที่คุณจะเข้าไปเที่ยวอ่ะอันนี้ไม่นะบ้านเราใช้ระบบเก็บแบบ direct อยู่ค่ะคุณผู้ฟังคือตัวต่อตัว <laughs> คุณจ่ายแล้วคุณซื้อแล้วก็คุณลงประมาณนั้นสะดวกไม่สะดวกเดี๋ยวเราคุยกันนะคะแต่ว่าลงไปสองเรื่องนะที่เกาะกระดานกับการจัดเก็บรายได้เอาจุดแรกก่อนจุดแรกนะคะเลขาปปช.ค่ะคุณสาโรจน์ก็นำคณะสื่อเนี่ยไปดูที่เกาะกระดานไปพบปัญหาการบุกรุกพื้นที่ของเกาะกระดานค่ะซึ่งเกาะกระดานเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมค่ะเกาะกระดานก็แน่นอนว่าถูกจัดอันดับเป็นชายหาดที่สวยที่สุดใช่ไหมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ World Beach Guide ค่ะผู้ฟังพอเจอแบบนี้เนี่ยเจอปัญหาเรื่องรุกที่ค่ะก็เลยต้องมาดูนิดนึงปรากฏว่าข้อมูลของทางปปช.นะคะบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะบอกว่าการบุกรุกพื้นที่ของเกาะกระดานนะมีกลุ่มนายทุนเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะคุณผู้ฟังนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมติครม.เขาก็ให้มีการสำรวจการขึ้นทะเบียนการถือครองที่ดินของราษฎรในพื้นที่ป่าและก็พิสูจน์สิทธิการครอบครองนะคะที่เป็นการครอบครองหรือว่าการทำประโยชน์ก่อนการประกาศเขตพื้นที่ป่าไม้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแต่ว่ากลุ่มนายทุนเนี่ยเข้ามาปีห้าสามนะปีห้าสามค่ะ แต่ว่าปีสี่หนึ่งเนี่ยมติครม.ก็ให้ไปเช็คไงว่าเอ๊ะคุณอยู่ก่อนกฎหมายป่าไม้ออกหรือว่าอะไรยังไงซึ่งการสำรวจการถือครองที่ดินใหม่นะคะบนพื้นที่เกาะกระดานมีสามร้อยห้าสิบรายเจ้าหน้าที่บริหารงานป่าไม้ทำหน้าที่สำรวจรังวัดโดยแปลงที่ดินนะคะจำนวนหกแปลงรวมพื้นที่ร้อยกว่าไร่มีการขึ้นทะเบียนการถือครองในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทั้งที่ยังมีสภาพเป็นป่ามีหกแปลงค่ะคุณผู้ฟังหกแปลงนะร้อยกว่าไร่มีหนึ่งแปลงค่ะมีการทำประโยชน์ก่อสร้างเป็นรีสอร์ทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เคยมีการตรวจยึดพื้นที่แปลงที่ว่านี้แล้วและมีการจับกุมดำเนินคดีผู้ถือครองมาแล้วค่ะจนกระทั่งปี ห้าสาม อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมพบว่ากลุ่มนายทุนและก็มีชาวบ้านพยายามที่จะเข้าไปบุกรุกยึดครองพื้นที่บริเวณหาดเกาะกระดานโดยอ้างว่าสำรวจตามมติครม.เมื่อปี สี่หนึ่ง ทำให้กรมอุทยานเนี่ยตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีห้าแปลงที่มีการอ้างสิทธิ์ไม่ปรากฏร่องรอยการทำประโยชน์มาก่อนนะคะแล้วก็ประกาศเป็นคือเขตพื้นที่ป่าก็เลยมีการสั่งเพิกถอนการถือครองสิทธิ์ห้าแปลงนี้นะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งค่ะผู้ฟังส่วนอีกแปลงหนึ่งที่มีการทำรีสอร์ทอันนี้เนี่ยพบว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขตามมติครม.ในการออกเอกสารสิทธิ์เพราะว่าเคยตรวจยึดจับกุมมาแล้วค่ะเหลืออีกแปลงหนึ่งนะห้าแปลงเนี่ยคืนรัฐแล้วค่ะผู้ฟังปปช.เขาให้ข้อมูลแบบนี้นะห้าแปลงส่งคืนรัฐเรียบร้อยส่วนอีกหนึ่งแปลงอยู่ระหว่างการไต่สวนเพื่อเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องปล่อยปละละเลยรับสวยแล้วก็เข้าร่วมกับกลุ่มของผู้ที่ร่วมกันออกโฉนดที่ดินน่ะอ่าแปลงนี้แหละจะเป็นปัญหาค่ะผู้ฟังอ่าการลงพื้นที่นะทั้งหมดรวมแล้วหกแปลงนะคะห้าแปลงเนี่ยคืนมาแล้วค่ะนะคะคืนมาแล้วพิสูจน์สิทธิ์อะไรเรียบร้อยแล้วเหลืออีกหนึ่งแปลงที่เป็นที่เป็นรีสอร์ทค่ะผู้ฟังเราคงไม่ต้องไปบอกชื่อเนาะเอาเป็นเอาเป็นว่าแปลงนี้เนี่ยมีปัญหาอยู่คุณผู้ฟังพอแปลงนี้มีปัญหานะผู้ฟังตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการไต่สวนอยู่นะคะนี่ติดอยู่อีกหนึ่งแปลงนะผู้สื่อข่าวก็รายงานค่ะว่าบริเวณที่เลขาทางปปช.เนี่ยนำสื่อลงไปในพื้นที่นะเป็นแปลงที่ติดริมชายหาดเลยเขาบอกว่าอยู่ทางทิศใต้ของเกาะแล้วที่สำคัญนะคะห่างจากชายหาดหลักที่มีหน่วยพิทักษ์อุทยานเนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะสภาพพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าก่อสร้างเป็นรีสอร์ทมีบ้านพักหลังเล็กๆหลายหลังค่ะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยอยู่ด้วยนะคะมาเช่าอยู่ด้วยค่ะโดยรีสอร์ทที่ว่านี้ยังคงปรากฏอยู่ในเว็บไซต์นะเว็บไซต์การรับจองที่พักชื่อดังนะแต่ระบุว่าไม่มีห้องว่าง คุณนึกออกไหมคะคือยังขายอยู่แต่ระบุว่าไม่มีห้องพักแต่ปรากฏว่าพอไปจริงเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเช่าอาศัยอยู่ค่ะผู้ฟังอ่าแปลงนี้นะแปลงนี้นะดังนั้นนะผู้ฟังคะต้องต้องตามกันต่อนะแปลงนี้ว่าไต่สวนแล้วนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปรู้เห็นบ้างหรือเปล่านะสำหรับการออกโฉนดที่ดินจุดนี้สำหรับแปลงนี้นะที่ยังคงเป็นปัญหาห้าแปลงเรียบร้อยแล้วคืนกลับรัฐเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไปนะตอนที่ปปช.เลขาปปช.ลงพื้นที่มาใหม่ๆนะคะก็พูดถึงเรื่องนี้นี่แหละนะคะเรื่องเกาะกระดานคือก่อนลงพื้นที่เนี่ยมีข้อมูลมาอยู่แล้วติดมือมาอยู่แล้วค่ะว่ามีห้าแปลงนะที่มีปัญหาอีกแปลงหนึ่งเนี่ยอยู่ระหว่างการไต่สวนห้าแปลงที่ว่าที่มีปัญหาเนี่ยคืนกับรัฐแล้วอีกหนึ่งแปลงเนี่ยอยู่ระหว่างการไต่สวนคือมีข้อมูลแล้วแต่ที่สำคัญก็คือปปช.บอกว่ามีเจ้าหน้าที่อ่ะฟังการบุกรุกแบบนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ระดับล่างไปจนถึงระดับสูงค่ะเข้าไปสั่งการหรือไปสั่งให้มีนอมินีเข้าไปถือครองที่ดินรวมไปถึงท้องถิ่นก็ปล่อยปละละเลยรับสวยไปจนถึงเข้าไปในกลุ่มของขบวนการออกโฉนดที่ดินด้วยดังนั้นนะคะถ้าเจ้าหน้าที่เจอกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ตรงนี้เนี่ยปปช.บอกว่าคุณแจ้งมาที่ปปช.ไม่ใช่ว่าคุณตามน้ำไปเรื่อยนะ คุณต้องแจ้งมาที่ปปช.ค่ะจะกระซิบหรือตะโกนก็ได้ก็แล้วแต่ไม่งั้นเนี่ยคุณจะถูกดำเนินคดีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คุณผู้ฟัง นี่คุณผู้ฟังคะต้องต้องรอตรวจสอบนะคือฟิตจัดมากคุณผู้ฟังอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องนึงนะเรื่องนึงแล้วก็ทาง เอ่อทางเอ่อเขาเรียกอะไรนะทางอุทยานเขาก็มีการชี้แจงเหมือนกันนะผู้ฟังคะคุณมงคลศรีสว่างผอ.สำนักไต่สวนคดีทรัพยากรและก็สิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งลงพื้นที่ไปด้วยคุณมงคลบอกว่าจังหวัดตรังเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงทรัพยากรทางธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมซะส่วนใหญ่นะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะทั่วประเทศเนี่ยเขาบอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติคล้ายๆกับจังหวัดตรังเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคดีมีมูลเนี่ยสี่ร้อยกว่าคดีค่ะคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของคดีทั้งหมดซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีจังหวัดตรังรวมอยู่ด้วยแล้วก็มีคดีที่ปปช.เนี่ยกำลังไต่สวนอยู่อีกร้อยกว่าเรื่องค่ะคุณผู้ฟังแหมถ้าตามข้อมูลที่ดิฉันเล่าไปเมื่อวานน่ะตรังเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนมากที่สุดนะในภาคเก้าเอาเฉพาะภาคเก้านะเราไม่เทียบทั่วประเทศนะคะเอาเฉพาะภาคเก้าในพื้นที่ส่วนส่วนโซนโซนภาคใต้นี่แหละปรากฏว่าตรังมีร้องเรียนมากที่สุดค่ะที่ร้องมาถึงปปช.จะร้องโดยตรงประชาชนร้องเองอ่าหรือว่าจะส่งแบบสารสนเทศหรือว่าผ่านเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่รวมแล้วตรังเนี่ยมากที่สุดนะหกสิบเอ็ดเรื่องค่ะผู้ฟังอ่ารองลงไปก็คือนราธิวาสแต่ว่าปปช.เขาบอกเป็นเรื่องดีนะว่าประชาชนเป็นหูเป็นตานะคะไม่ปล่อยปละละเลยก็นำเรื่องที่เห็นว่าเออมันมันเข้าข่ายทุจริตหรือว่าไม่เป็นธรรมเออก็มาร้องเรียนกับปปช.เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีและหกสิบเอ็ดเรื่องที่มีการร้องเนี่ย ก็ยังยังเขาเรียกนะยังไม่ได้ตัดสินทั้งหมดนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องของการทุจริตหรือเปล่าบางคดีมันเป็นเรื่องของการทิ้งร้างงานบ้างการไม่สนใจปล่อยปละละเลยมันก็หลายเรื่องนะอันนี้เรื่องนึงที่เกาะกระดานค่ะผู้ฟังส่วนอีกเรื่องนึงปปช.หลังจากที่เสร็จจากเกาะกระดานนะมาที่ถ้ำมรกตต่อค่ะคุณผู้ฟัง ไปดูการจัดเก็บรายได้ของอุทยานค่ะอ่านะคะเขาบอกว่าทางเลขาปปช.เนี่ยคุณสาโรจน์บอกว่าไม่ได้มาจับผิดนะแต่ว่ามาดูมาดูว่าการจัดเก็บรายได้เนี่ยถูกต้องครบถ้วนไหมเป็นไปตามระบบระเบียบของทางอุทยานไหมไม่ได้มาจับผิดนะคะซึ่งจุดแรกที่ลงไปก็คือถ้ำมรกตค่ะหน้าถ้ำเลยก็ใช้เรือค่ะลอยลำดูการจัดเก็บนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่พบว่ามีการขายบัตรและก็จัดเก็บแบบเงินสดไม่มีการจัดเก็บแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-ticket นะเพราะว่าบ้านเรายังไม่มีค่ะคุณผู้ฟังยังไม่มีและก็ยังไม่สามารถชำระเงินแบบสแกน คิว อาร์ Code ได้เนื่องจากระเบียบยังไม่รองรับนะคะดังนั้นใช้ระบบแบบบ้านๆอยู่ก็คือขายตั๋วแล้วก็เก็บค่ะนะคะยังใช้ระบบแบบนี้อยู่นะซึ่งถามว่าการจัดเก็บเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีกล่องใช่ไหมสำหรับใส่เงินสดค่ะเขาบอกว่ารายได้เนี่ยวันละ ห้าหมื่น บาท อ่าราคานักท่องเที่ยวของคนไทยกับคนต่างชาติก็ต่างกันเนาะคนไทยก็สี่สิบเด็กยี่สิบถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเด็กก็ร้อยหนึ่งผู้ใหญ่ก็สองร้อยค่ะอันนี้เป็นเป็นเบสิกราคาปกติแล้วสำหรับการท่องเที่ยวทางทะเลตรังอันนี้ไม่นับไม่นับรวมถึงการดำน้ำนะสกูบ้าไดวิ่งหรือว่าดำน้ำลึกอันนั้นอีกราคาหนึ่งนะอันนี้เป็นราคาท่องเที่ยวทางทะเลเท่านั้นเองค่ะผู้ฟังเจ้าหน้าที่บอกว่า ก็โอเคไม่มีอุปสรรคค่ะแต่มันจะมีอุปสรรคตอนคลื่นลมแรงอันนี้จัดเก็บยากมากอันนี้ดิฉันไปดิฉันก็เห็นนะคุณคิดดูแล้วกันกว่าจะส่งกว่าจะนับด้านนี้ก็โยกเอ่อคนเก็บก็โยกคนถูกเก็บก็โยกนึกออกไหมเรือโคลงเคลงไปโคลงเคลงมามันอยู่บนเรือการจัดเก็บอันนี้มันจะลำบากหน่อยนะคะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยโอเคเขาก็เก็บอย่างนี้มาค่ะผู้ฟังค่ะดังนั้นนะคะก็จัดเก็บไม่มีปัญหาอะไรนะคะไม่มีปัญหาอะไรก็จัดเก็บเขาบอกว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยจะขึ้นไปบนเรือแล้วก็นับนักท่องเที่ยวค่ะแล้วก็จัดเก็บค่าเข้าค่าเข้าสถานที่เป็นรายบุคคลจะไม่มีการจัดเก็บผ่านไกด์ ผ่านไกด์เหมือนจุดอื่นๆนะคะเพื่อเพื่อเขาเขาเกรงว่าจะไม่ครบถ้วนไงเจ้าหน้าที่ก็จะจอดลอยลำนะคะจัดเก็บตลอดทั้งวันจากนั้นเนี่ยก็จะนำเงินเนี่ยที่ได้มารวมกันเป็นจุดเดียวเก็บกันนะคะที่เกาะกระดานแล้วก็นำส่งรายได้เข้าสู่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมค่ะเลขาปปช.คุณสาโรจน์มองว่าการจัดเก็บนะคะมันควรจะต้องใช้แบบ คิว อาร์ Code กรมอุทยานเนี่ยสามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องแก้แก้ไขกฎหมายนะเพียงแค่ต้องใช้ระบบวิธีการจัดเก็บซึ่งปปช.เนี่ยเคยเสนอครม.ไปแล้วครม.ก็เสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะแต่ติดอุปสรรคเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็งบประมาณขณะนี้เนี่ยกำลังดำเนินการอยู่นะว่าให้ใช้แบบ คิว อาร์ Code คืออันนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะคุณเชื่อไหมคนลงทะเลเนี่ยบางทีเขาไม่ได้พกเงินสดนะคะคือเขาเก็บไว้คือลงน้ำเปียกอ่ะเขาก็เลยไม่ค่อยพกเงินสดอันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันเอ่อโทรศัพท์บางทีก็ยังไม่พกเหมือนกันนะอันนี้ก็ลำบากนิดนึงอันนี้พูดถึงดิฉันนะเคยเป็นนักท่องเที่ยวถูกไหมเราไปเที่ยวเนี่ยอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยเรามักจะเก็บแบบแบบรอบคอบมากเราต้องแบบกันน้ำห่อนู่นห่อนี่ถ้าสมมติว่าชักออกมาเพื่อที่จะจ่ายบางทีมันก็ลำบากลำบากนักท่องเที่ยวเหมือนกันแต่ก็ต้องทำอ่ะอ่านึกออกไหมคะส่วนเงินสดบางคนก็ลงทะเลบางคนก็ไม่พกนะเพราะว่าไปแล้วก็กลับนึกออกไหมไม่ไม่ค่อยมีใครอยากพกกระเป๋าตังค์อ่ะเกิดมันหล่นทะเลนะจบชีวิตเลยนะคะ <laughs> ยิ่งลึกๆเนี่ยยิ่งลำบากเลยนะคะขนาดอะไรนะอุปกรณ์ดำน้ำเขาตกหล่นลงในทะเลแล้วบางทีก็ไม่ได้ดำขึ้นกลับมาหรอกถูกไหมแล้วนี่กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์เล็กๆแบบสิ่งเล็กๆอีกอันนี้ก็เป็นก็เป็นข้อลำบากเหมือนกันนะคะดังนั้นด้านนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่านี่แหละบางบางคนก็ไม่ได้พกนะเรื่องเรื่องเงินสดมันก็ เขาเรียกอะไรนะมันต้องจ่ายเป็นเงินสดแต่สำหรับจุดนี้เพราะมันยังไม่มี e-ticket นะคุณฟังมันก็เลยส่งผลนิดหน่อยนะส่งผลบ้างนะคะก็โอเคทางเลขาปปช.ย้ำนะไม่ได้มาจับผิดแต่มาเพื่อให้เห็นการดำเนินการได้แท้จริงว่ามันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมนะคะพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดซึ่งจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะการจัดเก็บรายได้มันจะครบถ้วนหรือเปล่าเพราะว่าอย่างเกาะลอกข้ามไปฝั่งกระบี่ตอนนี้เขาเป็น e-ticket ไปเรียบร้อยแล้วนะผู้ฟังค่ะการจัดเก็บรายได้ก็ว่ากันไปนะคะดังนั้นเนี่ยระบบที่จะต้องรองรับก็คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะมันจะสามารถพิสูจน์ความจริงได้ทุกมิติดังนั้นลงมาเนี่ยด้านนี้ย้ำนะไม่ได้มาจับผิดมาดูค่ะว่าเอ๊ะเขาจัดเก็บยังไงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเรือเนี่ยมีการลักไก่บ้างไหมแต่ว่าอันนี้เขาก็ยอมรับนะว่ามีเรือนำเที่ยวบางบางบางลำเนี่ยลักไก่บ้างไม่ผ่านจุดชำระเงินบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มากับกรุ๊ปทัวร์หรือว่ามาพักกับรีสอร์ทค่ะโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะตระเวนตรวจตาเลยถ้าพบว่าไม่ไม่ไม่ชำระเขาก็จะไปตามให้ชำระค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะในพื้นที่ของเกาะกระดานนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้นี่แหละเออถ้ามีระบบ e-ticket มาเนี่ยดิฉันว่ามันมันคล่องตัวนะคล่องตัวค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่ด้วยคุณคิดดูแล้วกันคือบางวันคลื่นลมแรงแต่ว่ามันมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอ่ะคุณก็นึกดูสภาพทั้งสองทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะเจ้าหน้าที่ด้วยคนนักท่องเที่ยวด้วยก็โคลงไปโคลงมาเคลงไปเคลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็ปัญหาเรื่องของการพกเงินด้วยนะคะส่วนทางรองอธิบดีกรมอุทยานคุณชิดชนกค่ะบอกว่าอุทยานเนี่ยนะคะเป็นหน่วยงานราชการนะคะจัดเก็บรายได้เนี่ยมีระเบียบกำหนดไว้ชัดเจนออกแนวทางปฏิบัติให้กับเจ้าหน้าที่นะคะแต่ด้วยบริบทที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นความต้องการความชัดเจนความถูกต้องมันก็ต้องมากขึ้นสังคมก็ให้ความสนใจมากขึ้นนะคะก็เลยว่าต้องไปปรับปรุงกฎเกณฑ์เพื่อให้การจัดเก็บรายได้และก็การส่งเงินเนี่ยมีประสิทธิภาพส่วนแนวทางเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะคะถ้าเราทำสำเร็จนะคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินปีหกเก้าก็คือปีหน้าที่จะเป็นพื้นที่นำร่องแล้วก็ในปีเจ็ดสิบค่ะผู้ฟังอีกสองปีข้างหน้านะจะครอบคลุมหนึ่งร้อยสามสิบสามแห่งทั่วประเทศค่ะ อืมจะครอบคลุมทุกอุทยานนะผู้ฟังซึ่งเงินทุกอย่างจะเข้าสู่ระบบงบประมาณเลยทำให้ปัญหาทุกอย่างมันหมดค่ะคือคาดว่านะหกเก้าจะนำร่องในหลายๆพื้นที่นะคือตอนนี้เนี่ยนำร่องไปแล้วค่ะผู้ฟังแล้วก็หกเก้าก็จะนำร่องไปอีกและคาดว่าปีเจ็ดสิบนะอันนี้รองอธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะผู้ฟังคุณชิชนกสุขมงคลบอกนะคะบอกว่าปีเจ็ดสิบเนี่ยน่าจะครอบคลุมหนึ่งร้อยสามสิบสามแห่งทั่วประเทศค่ะอ่าเราก็รอลุ้นกันนะอ่าอันนี้ยาวหน่อยนะคะเพราะว่าเลขาปปช.ลงพื้นที่ฟิตจัดนะมาที่ตรังเองเลยนะคะแล้วก็มาด้วยกันสามเรื่องใหญ่ๆนะผู้ฟังไม่เอาเรื่องเล็กๆที่นั่นนะเอาที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดตรังเนี่ยสามเรื่องใหญ่ๆนะเรื่อง โครงการทุจริตที่มีการทิ้งร้าง แล้วก็เรื่องเกาะกระดานที่มีการบุกรุกทั้งหมดหกแปลงคืนแล้วห้าแปลงอีกหนึ่งแปลงเนี่ยเป็นรีสอร์ทก็อยู่ระหว่างการไต่สวนอยู่นะแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดเก็บรายได้ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมค่ะผู้ฟังนี่คือสามเรื่องใหญ่ที่เลขาปปชมานะลงพื้นที่ห้า หก เจ็ดค่ะวันนี้ด้วยวันนี้อีกหนึ่งวันนะคะก็น่าจะกลับนะคะนี่เป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อนะสำหรับพื้นที่จังหวัดตรังนะคะ